สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป สำบายดีกันสู่ผู้สู่คนพี่น้อง วันนี้ยายบลจะมาพาทำอะไร ยายบลจะมาพา ช้ำต้นไม้พี่น้อง ช้ำต้นมะนาว ช้ำต้นบักนาวพี่น้องมันจะได้ผลบ่ อันนี้เฮาก็บ่อันนั้น เจาะหูสักก่อนพี่น้อง ยาวโพด ช้ำบักนาวช้ำบักนาวพี่น้อง ไม่รู้สิได้ผลบ่เด้อนี่สูตรนี่ ว่าเพราะว่าปุ๋ยเฮาดินเฮามันบ่ ดินเฮาบ่อันนั้นแหมพี่น้อง ปุ๋ยบักพร้าวบ่ละเอียด มันจะเป็นยังไงนอนนี่เนาะ ลงลึกบ่ได้นี่แล้วนี่ อืม ปงปลายพี่น้องปงกบเอ้ย สูตรนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย แล้วบนลืมมาลืมสื่อหยัง ลืมเสื่อน เนี่ยไปบอกพี่น้องว่า มันต้องให้อยู่ระยะนี้ เดี๋ยวบนต้องตัดออกอีก โอ้ยใบเงาะเลยสิหักเนาะ วิธีชำมะนาวด้วยยอดพี่น้องชำด้วยยอด ตัดเฉียงเฉียง ชำใส่ขวดพี่น้อง สิได้ผลบ่เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเดี๋ยวเฮามาเบิ่งขั้นตอนพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนมัน อันนี้เฮาช้ำพี่น้อง อันนี้บุญช้ำแบบ ช้ำแบบ อันนั้นไหมพี่น้อง เอาไอ้ใส่ในกระป๋องแล้วก็ครอบไหม นี่เห็นปะ ใบมันออกเสียเหลือไว้เสียเหลือใบใบประมาณนี้พี่น้อง อันนี้เขาก็จะครอบ นี่ผลคือวัดเร็ว นี่พี่น้อง ข้างบนนี่เขาสิ ปิดฝามันไว้เด้บัดนี้ มันจะปิดฝามันไว้ แล้วก็เขาก็จะพันเด้บัดนี้พี่น้อง มองนี่ไหม อ่า คอยเฮ็ดคอยเฮ็ดคอยเฮ็ด พันเตบไว้พี่น้องบ่ให้อากาศมันเข้า น้อง ปิดฝาไว้ อันนี้เขาใส่ปุ๋ยบกพร้าวนะคะปุ๋ยบกพร้าวปุ๋ยบกพร้าว ใส่น้ำน้อยนึง เลือก ใบมะนาวที่ ที่ไปซื้ออันกะปิบ้านแม่ยายสาวให้จักป๋อง บ่ให้อากาศมันเข้าพี่น้อง ปิดไว้ไม่ให้อากาศมันเข้าแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ นะคะบ่ต้องใส่น้ำเด้ออันนี้นะคะเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยบักพร้าวแล้ว ใส่ปุ๋ยบักพร้าวชุบน้ำแล้ว ชุบน้ำแบบ พอหมาดๆพี่น้องบ่บ่แม่นว่าชุบจนปั้นโชคเด้ กิ่งบักนาวเขาก็สิเอาประมาณนี้นะคะบ่อ่อนจนเกินไปแล้วก็ไม่แก่จนเกินไป บิใบมันออก อยู่ในบ้านไหมอยู่ในบ้านไหมข้างฝาไหม พี่น้อง พี่น้องบัดนี้เขาเสียดสูตรนี่ได้บัดนี้ เขาเสียดสูตรนี่ อันนี้เขาเอากะปินะคะ กะปิกะปิใส่กับน้ำเอ็มร้อยพี่น้อง กะปิใส่กับน้ำเอ็มร้อย ตีให้เข้ากันคนให้เข้ากันแล้วเขาก็จะแช่ตัวนี้นะคะพี่น้อง แช่ตัวนี้ไว้ประมาณสัก สิบหรือสิบห้านาทีเดี๋ยวเราจะมาลงกระถางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงกระถางเดี๋ยวเตรียมเตรียมดินกันพี่น้อง สำหรับตัวนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับตัวนี้เราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วได้หนึ่งสองสาม ได้เจ็ดขวดนะคะเจ็ดขวดถ้าเบิ่งเด้อว่ามันสิได้ผลบ่เนาะ ประมาณจักเดือนมาตีประมาณสิบห้าวันถึงยี่สิบวันย่างซ่าสุดบ่เกินหนึ่งเดือนนะคะตามสูตรเนาะ บัดนี้อันนี้เราเบิ่งพี่น้องเอ๊ะบนช้ำไว้ไม่มีเหี่ยวนะคะ บ่เหี่ยวเลยจนว่านั้น ดอกมันตูมสิบานดอกแล้ว นี่เป็นชบาด่างนะคะชบาด่าง บ่เหี่ยวได้พี่น้อง บ่บ่เหี่ยวเลย อันต้นวาสนาใหญ่อยู่นี่ยายบนเอาไปลานแล้ว ยกไปลานแล้วเมื่อเช้านี้ ยกไปไว้ที่ลานแล้วนะคะ ถ้ามัน ถ้ามันบ่ติดถ้ามันเหี่ยวพี่น้อง มันก็จะ อันเนี้ยยอดมันเนี่ยยอดมันเนี่ยจะบ่จะบ่จะบ่เป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง ยอดมันก็จะเหี่ยวลง เอ้าตัวนี้คือเหี่ยวเหี่ยวนี่ว่ามันสิแอเลยแน่ถูกป่ะ ถ้าอากาศบ่เข้า ถ้าอากาศบ่เข้ามันบ่เหี่ยวเด้เพิ่นว่า เฮ้ยอย่าบ่นจับดูหลายมันอันนี้เด้ย้ายมันเด้หมู่บ้านนี่ ย้ายมัน นี่พี่น้อง เดี๋ยวเรารอเบิ่งว่าอันใดมันสิได้ผลอันใดมันสิบ่ได้ผลเนาะ อันนี้เฮาสิ เตรียมกระถางได้ป่ะนี่ เตรียมกระถางเฮาจะเอาตัวนี้ นะคะจะเอาตัวนี้ที่เฮา เฮาอันแช่น้ำยานี่ แช่น้ำยานี่แช่อยู่ ประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีเดี๋ยวยายบนจะเอามาใส่กระถางพี่น้อง
Breathe.
พี่น้อง อันนี้เป็น อันนี้เป็นอ่า แบบที่แบบที่สามนะคะ แบบที่สามที่เราทำ เขาตัดมาเขาตัดยอด เขาตัดยอดอ่า บักกูดมาแล้วเขาก็มาแช่ อ่า น้ำเอ็มร้อยนะคะ ผสมกับกะปิหน่อยนึงนะคะ แล้วก็แช่ไว้ประมาณห้าอ่านาทีสิบนาทีนี่แหละนะก็เอาออกขึ้นมาแล้วก็เอามาเสียบใส่ กระถางที่เขาเตรียมดินไว้นะก็แล้วก็คลุมด้วยถุงพลาสติกมัดไม่ให้อากาศเข้าลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันจะเป็นแบบใด โอเค นี่ดินที่เขาเตรียมไว้นะคะพี่น้องเป็นดินที่ เอามาจากร้านนะคะเป็นดินที่เอามาจากร้านเบิ่งพ่อใหญ่ดูพี่น้อง พ่อใหญ่กระโทรมา ทั้งคุยกับพ่อใหญ่ทั้งเฮ็ดงานทั้งอัน อันนี้เย็บบนกระได เอาสีเสียบลงไปประมาณ ประมาณนี้พี่น้อง นะ ก็บีบให้แน่น แล้วก็บีบให้แน่นนะคะบีบให้แน่น เดี๋ยวเจ๊บนก็จะเอาถุงคลุม พ่อใหญ่พี่น้อง ดูนี่ดูนี่ ถุงคลุมเดี๋ยวเราก็จะมัดด้วยผ้าจะไอไอหนังยางพี่น้อง มัดด้วยหนังยาง ต้องมัดจากข้างล่างขึ้นมา อ่าเสร็จแล้วสำหรับวันนี้พี่น้องเอ๋ย เสร็จแล้ว อันนี้เขาช้ำใส่ขวดนะคะ ใส่ขวด รองด้วย อ่าปุ๋ย ปุ๋ยบักพร้าวนะคะปุ๋ยบักพร้าว แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ อันนี้สูตร สูตรที่เราทำใส่ กระถางรองด้วยดิน แต่ว่า เขาอาจจะแช่ เพื่อเร่งรากก่อนนะคะพี่น้องก็คือ เขาใส่น้ำเอ็มร้อยกับ กะปินะคะน้ำเอ็มร้อยกับกะปิเนาะ แล้วก็เอามาใส่ ถุงนะคะใส่กระป๋องแล้วก็ใส่ถุงคลุมไว้ นี่พี่น้องอืม ก็ได้ที่เป็นถุงนี่หาถุงนะคะเป็นขวดเจ็ดขวด เจ็ดขวดเมื่อนี้เขาเห็ดเนาะ เราสำหรับพวกนี้ก็คือเป็นของเก่านะคะเป็นของเก่า เป็นของเก่า พี่น้อง เราเบิ่งผลงานเอออันสำหรับคนที่ถาเบิ่งบัวเด้อพี่น้องเด้อบัวยังบ่ทันได้ออกนะคะเพราะว่าบัวเนี่ยมันใกล้สิพอปีแล้ว หัวบัว มันใกล้สิพอปีแล้วมันเฮ็ดให้ ออกซ่าพี่น้องเพราะว่าเนื้อ เนื้อเนื้อในหัวบัวน่ะมันจะหมดแล้วนะพี่น้องออกกระบดกคือจังเฮาเอามาลงใหม่ๆพี่น้อง ออกมันกระบดกคือเฮามาลงใหม่ๆดอก เนาะเดี๋ยวให้มันออกก่อนยายบลจะประมาณสิ้นเดือน ประมาณสิ้นเดือนมันที่สี่ที่ห้าเนี่ยยายบลจะเปิดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะอันนี้เป็นวิธีการที่เรา มาชำ ต้นไม้ต้นไหลเนาะบักกรูดบักนาว อันนี้ก็เป็นไม้ประดับ อ่าไม้ประดับไม้มงคลยายบลมาชำไม้นี่เดี๋ยวก็ใหญ่แล้วพี่น้องแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็ใหญ่ มันใหญ่แหละเดี๋ยวเราก็จะเอาไปที่ร้านนะคะ พี่น้อง ตามนั้นเลย สองสูตรถ้าเบิ่งเด้อสูตรใดมันสิได้ผลแต่ว่าสูตรใส่ขวดน่ะน่าน้อยน่ะพี่น้องนั่นขวดไอ้ใส่ขวดที่ใส่น้ำเอาฝาเอาไอ้นั่นจุกอะ เอาสำลีจุกอะ ถ้าอันไหนอากาศมันเข้า อันไหนอากาศเข้ามันจะเฮ็ดให้เหี่ยวใบโลนได้พี่น้อง อาจจะบ่ติดไออาจจะบ่ออกฮากแต่อันไหนอากาศบ่เข้านะคะอาจจะออกเออจะออกฮากแต่จะซ่าแน่จังซี่นะแต่ก็จะซ่าแน่จังซี่นะพี่น้อง เอออันนี้ สูตรสูตรมันจะมีสามสูตรเด้ยายบลเฮ็ดนี่สามสูตรอันนี้สูตรแช่เร่งรากก่อนแล้วก็เอาลงในกระถางดินแล้วก็ปิดด้วยถุงพลาสติกนะคะ คลุมด้วยถุงพลาสติก สูตร ที่สามนี้ อันนี้บ่ต้องใส่หยัง ใส่ตั้งแต่ไอ้ปุ๋ยบักพร้าวนะคะปุ๋ยบักพร้าว ปุ๋ยบักพร้าวพรมน้ำให้หมาดๆนะคะแล้วก็เอาเสียบลงไปแล้วก็เอา ฝาขวดปิดไว้พี่น้องประมาณนั้น เอาล่ะเดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ พี่น้องจ๋ามันสิได้ผลบ่ มุมนี้เป็นมุมบ้านมุมหน้าบ้านข้างบ้านกำแพงบ้านนี่แหละพี่น้อง กันสาดกันเสิร์ดบ่ให้แดดส่องบ่ให้ฝนสาด นี่ด้านนี้ก็จะมีอีกผืนหนึ่งพี่น้อง ก็จะมีอีกผืนหนึ่ง หน้าบ้านยายบลก็เป็นโต๊ะนั่งกินข้าว สีแดงสดใส โดเรมอน เอาตามนั่นแหละพี่น้องค่ำแล้วมืดคือเก่าแล้วมื้อนี้มืดแล้วมืดแล้ว